เพื่อสุขภาพ Warm Health Therapy ทรี in วัน ดี ที ทู ต้นเหตุของการเกิดโรคมาจากอุณหภูมิร่างกายต่ำกว่าเกณฑ์และเลือดสกปรก เมื่ออุณหภูมิร่างกายสูงขึ้น หนึ่ง องศา อัตราการเผาผลาญจะเพิ่มขึ้น สิบสามเปอร์เซ็นต์ภูมิต้านทานสูงขึ้น ห้า เท่า แต่เมื่ออุณหภูมิร่างกายลดลง หนึ่ง องศา อัตราการเผาผลาญจะลดลง สิบสองเปอร์เซ็นต์ภูมิต้านทานลดลง สามสิบเปอร์เซ็นต์มักพบในผู้สูงอายุมากกว่า หกสิบห้า ปี ผู้ที่มีโรคเรื้อรังอยู่ก่อน เช่น โรคหัวใจ โรคหลอดเลือดสมองหรืออัมพาต โรคสมองเสื่อม พาร์กินสัน เบาหวาน ประสาทเสื่อม ภาวะขาดไทรอยด์ ภาวะขาดอาหารเป็นต้น ผู้ที่ดื่มแอลกอฮอล์จัดหรือกินยานอนหลับ เช็คเลย ความดันโลหิตระดับไหนผิดปกติ วัยทารกไม่ควรเกิน เก้าสิบทับหกสิบ มิลลิเมตรประหลอด สามถึงหก ปี ไม่ควรเกิน หนึ่งร้อยสิบทับเจ็ดสิบ มิลลิเมตรประหลอด เจ็ดถึงสิบ ปี หนึ่งร้อยยี่สิบทับแปดสิบ มิลลิเมตรประหลอด สิบเอ็ดถึงสิบเจ็ด ปี ไม่ควรเกิน หนึ่งร้อยยี่สิบทับแปดสิบ มิลลิเมตรประหลอด สิบแปดถึงหกสิบสี่ ปี ไม่ควรเกิน หนึ่งร้อยสี่สิบทับเก้าสิบ มิลลิเมตรประหลอด หกสิบห้า ขึ้นไป ไม่ควรเกิน หนึ่งร้อยหกสิบทับเก้าสิบห้า มิลลิเมตรประหลอด ชุดอุปกรณ์เพื่อสุขภาพ Warm Health Therapy ทรี in วัน ดี ที ทู เพิ่มการไหลเวียนเลือดลม กระตุ้นการไหลเวียนเลือดลม ฟื้นฟูระบบการซ่อมแซมตัวเองภายใน เป็นครั้งแรกของโลกออกแบบตามระบบรอบการไหลเวียนร่างกาย ไฮเปอร์เทอร์เมียเพื่อสุขภาพ สามสิบ นาทีขจัดความชื้น ความเย็น และของเสียของร่างกาย ทรี in วัน จ่ายครั้งเดียวได้ สาม คุณประโยชน์ ฝ่าเท้า เอว ไหล่ ออกแบบตามรอบการไหลเวียนของร่างกาย กระตุ้นการไหลเวียนเลือดลม สามถึงห้า เท่า เป็นเทคโนโลยีจากเยอรมัน ไฮเปอร์เทอร์เมีย การใช้ความร้อนในการฟื้นฟู ใช้หลักการทำให้ร่างกายมีอุณหภูมิเฉพาะที่สูงขึ้นกว่าอุณหภูมิร่างกายปกติ เสมือนการจำลองการเป็นไข้ ช่วยในเรื่องการติดเชื้อ ช่วยให้หลอดเลือดขยายตัว เลือดสามารถไหลเวียนได้ดีขึ้น ไฮเปอร์เทอร์เมียกับการฟื้นฟู การฟื้นฟูและบำบัดทั้งระบบในร่างกายและเฉพาะที่ การบำบัดด้วยไฮเปอร์เทอร์เมียทั้งระบบในร่างกาย เป็นการใช้ความร้อนกับทุกระบบของร่างกาย สามารถใช้ประโยชน์ในการรักษาโรคทั่วๆไปอาทิ มีไข้ เป็นหวัด และต้องการเสริมภูมิคุ้มกันเพื่อให้หายเร็วขึ้น
ทำไมต้อง ดี ที ทู คุ้มค่าด้วย สาม เทคโนโลยีจากเครื่อง ดี ที ทู หนึ่ง เทคโนโลยีคลื่นแม่เหล็กไมโครคริสตัลไลน์ความถี่เฉพาะทางจากเยอรมนี ให้ความร้อนจากภายในร่างกาย ใช้คลื่นเฉพาะที่เข้าไปสร้างความร้อนลึกถึงระดับเซลล์ ช่วยฟื้นฟูร่างกายจากภายใน กระตุ้นการไหลเวียนโลหิต เพิ่มประสิทธิภาพการฟื้นตัว ร่างกายดูดซึมได้ง่าย ไม่เจ็บ ไม่ร้อนจากภายนอก ช่วยให้เซลล์ทำงานประสานกันดีขึ้น เสริมภูมิคุ้มกัน ลดอาการเย็นจากภายใน ช่วยดีท็อกซ์ม้าม ตับ ลำไส้ ลดอาการแน่น ท้องอืด เพลีย สอง เทคโนโลยี Far Infrared Detox Wavelength Detox ลึกด้วยแสงอินฟราเรดช่วงคลื่นเฉพาะ ใช้คลื่นความร้อนพิเศษ เจ็ดร้อยถึงหนึ่งพันสามร้อย ไมโครเมตร ช่วงที่ร่างกายดูดซับได้ดี Far Infrared เป็นคลื่นพลังงานช่วงระดับไมครอนที่ แปดถึงสิบสอง ซึ่งไม่สามารถมองเห็นได้ด้วยตาเปล่า เป็นรังสีที่ทำให้สุขภาพดี ช่วยฆ่าเชื้อโรคแบคทีเรียที่เกาะติดผิวหนัง คลื่นอินฟราเรดลงลึกใต้ชั้นผิวหนังถึงชั้นไขมัน คลื่นอินฟราเรดทำให้ส่วนของชั้นไขมันเกิดการเสียดสี กระตุ้นให้เม็ดเลือดเกิดการเคลื่อนตัวหมุนเวียนได้ดี ช่วยให้ร่างกายอบอุ่นอย่างรวดเร็ว โดยไม่ต้องใช้พลังงานมาก กระตุ้นกล้ามเนื้อ อวัยวะภายใน และระบบไหลเวียนโลหิต ช่วยกำจัดความชื้นส่วนเกินในร่างกาย ตามหลักแพทย์แผนจีน ลดอาการปวดข้อ เหนื่อยล้า ภูมิคุ้มกันต่ำ หรือท้องอืด สาม เทคโนโลยี Built-in Ultraviolet Sterilization ระบบฆ่าเชื้อด้วยรังสี ยู วี อัจฉริยะในตัวเครื่อง แสง ยู วี ซี ฆ่าแบคทีเรีย ไวรัส และเชื้อราได้อย่างมีประสิทธิภาพ สุขอนามัยดีเยี่ยม แม้ใช้งานร่วมกัน ป้องกันเชื้อโรคสะสมในอุปกรณ์ที่สัมผัสกับผิวโดยตรง มั่นใจทุกครั้งที่ใช้งาน แม้เป็นเครื่องใช้ร่วมกันหลายคน ลดความเสี่ยงติดเชื้อทางผิวหนังและทางเดินหายใจ ถนอมอุปกรณ์